สวัสดีครับ ผมคมนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับหวยในอีกแง่มุมหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกันเลยว่าคลิปนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาในการชักชวนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ผมก็จะเริ่มจากความน่าจะเป็นนะครับ โดยผมจะคิดความน่าจะเป็นของหวยนะครับ โดยเราจะเห็นว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยทุกคนรู้แล้วว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้เงินมูลค่าหกล้านบาท แต่โอกาสที่จะถูกในในรางวัลที่หนึ่งเนี่ยผมก็คิดออกมาแล้วว่าเป็นหนึ่งในล้านก็คือ ก็คือหวยลอตเตอรี่นะครับมีตัวเลขทั้งหมดหนึ่งล้านก็คือไล่ตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้า หกตัวนะครับจะมีทั้งหมดหนึ่งล้านตัว ผมก็คิดหนึ่งต่อหนึ่งล้าน คิดออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมอันนี้คือโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ถ้าคุณถูกคุณก็จะได้เงินหกล้านบาท แต่โอกาสถูกก็อย่างที่เห็นนะครับ ต่อไปรางวัลติดรางวัลที่หนึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าชื่อในวงการเขาเรียกว่าอะไรเนาะ รางวัลติดเลขรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะมีอยู่สอง สองตัว ซึ่งจะเป็นรางวัลละแสนเนาะ โอกาสถูกผมก็จะเป็นสองในหนึ่งล้าน โอเคไหมครับ ผมก็ไล่อย่างนี้มาเรื่อยๆ รางวัลที่สองเนี่ย ได้สองแสน รางวัลที่สองเนี่ยมีห้ารางวัล รางวัลที่สามเนี่ยได้แปดหมื่น รางวัลที่สามเนี่ยมีทั้งหมดสิบรางวัลก็เป็นสิบในล้านเนาะ รางวัลที่สี่ผมไล่ไล่ไล่ลงมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ รางวัลที่สี่จะเป็นรางวัลละสี่หมื่นบาทนะครับ แต่โอกาสถูกเนี่ยก็มีห้าสิบในล้าน โอเคไหม ต่อไปรางวัลที่ห้า สองหมื่นบาทนะครับ โอกาสถูกก็จะมีรางวัลที่ห้ามีร้อยรางวัลเนาะ ก็จะเป็นสองร้อยในล้าน ทีนี้ก็มาถึงเลขท้ายสองตัว เลขท้ายสองตัวเนี่ย ถ้าคุณ ถูกเลขท้ายสองตัว คุณจะได้เงินรางวัล สองพัน บาทนะครับ โอกาสถูกก็ง่ายๆครับหนึ่งในร้อยใช่ไหมศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเก้านะครับ ทีนี้มันจะมีรางวัลเลขท้ายสามตัว ที่ทุกครั้งที่คุณถูกเลขท้ายสามตัว คุณก็จะได้ สี่พัน บาท โอกาสถูกก็จะเป็นสองใน หนึ่งพัน เพราะว่าเท่าที่ผมดูเนี่ย มันจะมีขวามือเนี่ยเห็นไหมฮะ ผมก๊อปของวันที่หนึ่งสิงหามานะ เลขท้ายสามตัวเนี่ย มันจะมีสองเลข รางวัลละสี่ร้อยบาท สองรางวัล โอเคไหมครับ มีสองเลขเนาะ ต่อไปจะเป็นเลขหน้าสามตัวบ้าง ก็เหมือนกันเลยคอนเซ็ปต์เดียวกัน มีมีสองรางวัล รางวัลละ สี่พัน ทีนี้ผมก็รวมทั้งหมด ทั้งหมดสีน้ำเงินเนี่ยที่ผมรวมมาก็คือโอกาสที่คุณซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบ แล้วคุณจะถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่ง นะครับ มันจะมีคิดออกมาแล้วเนี่ย คุณมีโอกาสถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่งเนี่ย ทั้งหมดประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสที่คุณจะถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่งนะ ทีนี้ ผมก็จะมาคิด expectancy ของหวยให้ดูกัน ถ้าใครยังไม่เข้าใจ expectancy แนะนำให้ไปดูคลิปแรกก่อนนะครับ เนาะ แต่ ผมจะพูดให้ฟังคร่าวๆแล้วกันว่า expectancy คือ Expectancy คือค่าเฉลี่ยแล้วที่คุณจะกำไรหรือขาดทุนเนาะถ้าติดลบก็คือขาดทุน ถ้าเป็นบวกก็คือกำไร ต่อเกมเฉลี่ยต่อเกม ทุกครั้งที่คุณเล่นเนี่ยคุณจะกำไรหรือขาดทุนเท่านี้ต่อเกมเสมอโอเคไหมครับ ตัดเรื่องปัจจัยของดวงออกไปนะครับโอเค มาผมก็จะคิดตัว expectancy ของหวยให้ดู ผมเริ่มจากรางวัลที่หนึ่งเนาะถ้าคุณชนะเนี่ยคุณจะได้เงินหกล้านบาท แต่ถ้าคุณแพ้คุณเสีย แปดสิบ บาท ใช่ไหมฮะ ฟังดูน้อยเนาะ แต่คุณมีโอกาสแพ้เนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้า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  เนาะเก้าสี่ตัวนะครับ payout ratio เนี่ยก็คือจำนวนเท่าที่จ่ายมากกว่าประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านะครับ expectancy จะเห็นออกมาเลขสวยงามครับ ลบประมาณ สี่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม เอ้ย เจ็ดสิบสี่ แล้วกันเนาะผมปัดขึ้น ประมาณลบ เจ็ดสิบสี่ จะเห็นว่าทุกรางวัลเนี่ย ที่ผมคิด expectancy ออกมาแล้วเนี่ย มันจะได้ลบ เจ็ดสิบ กว่าทั้งหมดเลยแทบทั้งหมดเลย มีแค่รางวัลเลขท้าย สอง ตัวอย่างเดียวที่ลบ ห้าสิบเก้า ก็คือลบประมาณ หกสิบ เนาะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ทุกรางวัลเนี่ยติดลบ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แทบหมดเลย มีเลขท้าย สอง ตัวตัวเดียวที่ติดลบ เจ็ดสิบสี่ โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือ expectancy ของหวยที่คำนวณออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะไปในตัวของใต้ดินบ้าง ใต้ดินบ้าง อันนี้ข้อมูลที่ผมได้มาเนาะ ผมก็ไม่เคยเล่นนะใต้ดิน แต่ที่ผมได้มาเนี่ย รางวัลเลขท้ายสองตัว ถ้าคุณถูกนะเอ่อคุณจะได้หนึ่งร้อยถ้าคุณเสียหนึ่งร้อยถ้าคุณจ่ายไปหนึ่งร้อยคุณจะได้หกพันบาท ก็คือหกสิบเท่า payout ratio เนี่ยเป็นหกสิบเท่าเนาะ โอกาสที่คุณชนะก็เหมือนกันครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งในร้อย ทีนี้ expectancy เป็นเท่าไหร่ expectancy เป็นลบสามสิบเก้าหมายความว่าต่อตาเนี่ยคุณเล่นคุณก็ขาดทุนสามสิบเก้าบาทต่อตานะครับ มาที่เลขท้ายสามตัวบ้าง เลขท้ายสามตัวเนี่ยมันจะเป็นสี่ร้อยห้าสิบเท่า อันนี้ข้อมูลที่ผมได้มานะ ผมไม่รู้ว่าแต่ละโต๊ะมันอาจจะมีจ่ายมากจ่ายน้อยกว่ากว่านี้ผมอันนี้ผมไม่มั่นใจ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดู win rate กัน win rate ก็คือหนึ่งในพันนะครับ เลขท้ายสามตัวเนาะ expectancy ก็เป็นลบห้าสิบสี่จุดเก้าโอเคไหมอันนี้ก็คือ expectancy ของหวยทั้งหมดเลย สรุปก็คือครั้งที่แล้วที่ผมบอกว่า ถ้าคุณอยากจะชนะในการพนันเนี่ย คุณจะต้องหาเกมที่ expectancy เป็นบวกสำหรับคุณให้ได้ ซึ่งจากหวยเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าติดลบแล้วไม่ใช่ลบธรรมดาด้วยลบมหาศาล ใช้คำว่าลบมหาศาลนะครับ ทีนี้ต่อไปผมจะแสดงให้เห็นว่าไอการติดลบมหาศาลเนี่ยมันมันมีผลยังไงเนาะผมจะเลือกเอาตัวที่ expectancy ลบน้อยที่สุดแล้วกัน ก็คือเป็นตัวนี้ ตัวนี้ลบสามสิบเก้านี่เป็นหวยใต้ดินเนาะเลขหวยใต้ดิน ชนะได้หกพันแพ้เสียร้อยหนึ่งโอเคไหมผมเอาตัวนี้มาจำลองให้คุณดูแล้วกัน เพราะว่าผมเห็นเลข expectancy ติดลบน้อยที่สุด ไม่ได้หมายความว่าผมเชียร์ให้ไปแทงหวยใต้ดินนะ จะสังเกตว่าเลข expectancy ลบน้อยสุดก็จริง แต่ว่าคุณลุ้นได้หนึ่งรางวัลนะ ในหวยหวยบนดินเนี่ย คุณยังลุ้นได้หลายรางวัลนะ โอเค แต่ผมจะไม่บอกว่าอันไหนมันมากกว่ากันแล้วกัน คุณไปคิดเอาเองนะครับ แต่ผมเห็นอันเนี้ย expectancy น้อยที่สุด ผมจะเอาตรงเนี้ยมาคำนวณให้ทุกให้ทุกคนดู โอเค มาครับ ผมก็จะมา จำลองสถานการณ์นะครับว่าถ้าผมแทงหวยตลอด หนึ่งร้อย ปี สมมุติผมเริ่มผมอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แล้วผม เริ่มแทงหวยตั้งแต่อายุ ยี่สิบ เนาะผมแทงไป หนึ่งร้อย ปี แทงทุกงวดนะครับ ก็จะตกที่ประมาณปีละ ยี่สิบสี่ งวด หนึ่งร้อย ปีก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย งวด โอเคไหมครับ โดยผมจะแทงแบบทิ้งดิ่งเลย ผมจะแทงแบบทิ้งดิ่ง เอามาสักหนึ่งตัวเลข ตอนนี้สามทุ่มสี่สิบสี่ ผมเอาเลข สี่สิบสี่ แล้วกัน เลขเบิ้ลเนาะ อ่ะ ผมแทงหวยแบบทิ้งดิ่งเลข สี่สิบสี่ นะครับ ตลอด หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมานะครับ มาดูกัน ด้านซ้ายมือเนี่ย ตารางตัวนี้จะเป็นตารางงวดที่ผมแทงทั้งหมดเนาะ ถ้าเลื่อนลงมาดูข้างล่าง มันจะไปถึง สองพันสี่ร้อย งวดเนาะ โอเคไหมอ่า ไปถึง สองพันสี่ร้อย งวดเนาะที่ผมจำลองสถานการณ์ขึ้นมาให้ดูกันนะครับ ทีนี้ มาดูกัน เลขที่ผมแทงก็จะเป็นเลขเดียวเลยทิ้งดิ่ง สี่สิบสี่ นะครับ เลขที่ออกอันนี้ผมก็เป็นฟังก์ชัน สุ่มนะครับ แต่ ผมไม่ได้มาสอน Excel เนาะเอาว่าผมสุ่มเลขขึ้นมา ถ้าสมมุติสองเลขเนี้ยมันตรงกัน ผมจะได้กำไร หกพัน บาท แต่ถ้ามันไม่ตรงกัน ผมจะติดลบหนึ่งร้อย ก็คือผมเล่นงวดละหนึ่งร้อย โอเคไหมครับ ผมจะเริ่มจากผมมีเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท นะครับ โอเค มาดู มาดูผลการ จำลองครั้งนี้กันดูว่า ผลการจำลองครั้งนี้เนี่ย ตลอด หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมานะครับ สองพันสี่ร้อย งวด ผมถูกทั้งหมด ยี่สิบหก งวด เฮ้ย ผมถูกหวย ยี่สิบหก งวด ไม่ธรรมดา <coughs> แต่มาดูกัน ยี่สิบหก งวดของผมเนี่ย ตลอด ร้อย ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมขาดทุนไป ลบ แปดหมื่น ก็คือผมขาดทุนไปประมาณ แปดหมื่น กว่าบาท ผมเหลือเงิน สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ผมขาดทุนประมาณ หกสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณอาจจะคิดว่า อย่างที่ผมเคยบอกว่า Expectancy ติดลบเนี่ย เป็นเกมที่คุณเล่นยังไงก็เสียเปรียบ คุณอาจจะคิดว่า เอ้ย มัน คุณ คุณดวงไม่ดีหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดู สักกี่ครั้งดี ห้าครั้งแล้วกัน ห้าครั้งเหมือนคลิปแรกเนาะ ครั้งแรกติดลบนะ ครั้งที่สอง เหมือนเดิมครับ ติดลบหนักกว่าเดิมด้วย ครั้งนี้ผมถูกแค่ยี่สิบครั้งเนาะ ติดลบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แทบหมดตูดเนาะ จากเงินแสนสองเหลือ สองพัน นะครับ อันนี้ครั้งที่สองเนาะ ครั้งที่สามไป ครั้งที่สามถูกยี่สิบสามครั้งนะครับ จากแสนสองเหลือ สองหมื่น หายไปประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคไป ครั้งที่สี่นะครับ ครั้งที่สี่ เอ่อ ครั้งที่สี่เนี่ย ถูก ยี่สิบหก ครั้ง จากแสนสองเหลือ สามหมื่นแปด ต่อไปครั้งสุดท้าย มาดูกัน ครั้งสุดท้ายเนี่ย ถูก ยี่สิบ ครั้งนะครับ จากแสนแสนสองเหลือ สองพัน บาท โอเคไหมฮะ จะสังเกตว่า ห้า ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีกำไรเลย ไม่มีกำไรเลย ซึ่งผมจะบอกว่ามันไม่แปลกครับ การที่คุณเล่นเกม expectancy ติดลบด้วยจำนวนมากๆขนาดนี้ มันไม่แปลกที่มันจะติดลบ ถ้าเลขออกมาเป็นบวก ผมจะตกใจมาก เลขเป็นลบปกติผม คุณจะลองสุ่มเป็นร้อยเป็นพันรอบก็ได้ลองเอาโมเดลเนี้ยไปสุ่มดู ผมมั่นใจว่า ผมมั่นใจว่าไม่มีไม่ไม่น่ามีสักครั้งที่จะกำไรแทบเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าด้วยจำนวนครั้งที่เยอะ แล้วก็ ด้วยจำนวน expectancy ที่ติดลบมากขนาดนี้นะครับ เป็นไปไม่ได้แทบเป็นไปไม่ได้ใช้คำว่าแทบเป็นไปไม่ได้เพราะผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีคนดวงดีที่เป็นไปได้แต่ผมใช้คำว่าแทบเป็นไปไม่ได้ที่ คุณจะมีกำไรเป็นบวกนะครับ โอเค สรุปนะครับ ก็ จากการแทงหวย อันนี้ผมทดลองจากตัว expectancy ที่ติดลบน้อยที่สุดนะครับ จะเห็นว่า ห้า ครั้งผมสุ่ม ห้า ครั้ง ครั้งละ สองพันสี่ร้อย งวด ไม่มีครั้งไหนที่กำไรเลย แถมขาดทุนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แกแทบทุกครั้งเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ผมเคย อันนี้ผมขอแชร์นิดนึง ผมเคยดูคลิปของ อคุณกวีชูกิจเกษมนะครับ เขาพูดใน TED Talk ว่าคนไทยทุกคนสามารถถูกหวยได้ ถ้าเอาเงินที่เล่นหวยไปลงทุนให้เป็นหาความรู้นะครับ ก็อยากจะให้ลอง ศึกษา ดูนะครับ อันนี้ผมก็เอา โมเดลในการแทงหวยมาจำลองให้ดูสนุกสนุก ให้ทุกคนลองเอาไปคิดดูว่า มันเหมาะกับคุณไหม แต่ถ้าคุณเป็นคนที่รู้สึกว่าคุณชอบเล่นหวย อันนี้เรื่องของคุณนะ เงินคุณ อย่าให้ใครมาบอกว่าคุณควรจะเอาเงินไปทำอะไร โอเคไหมคุณคิดของคุณเองได้นะครับ อันนี้ผมแค่จำลองโมเดลให้ดูขำๆเฉยๆสนุกๆว่า ถ้าคุณแทงหวยเลขท้ายสองตัวเนี่ย ตลอด สองพันสี่ร้อย งวด แล้วผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ